ใครอยากเหาะได้ให้ท่องสัมปจิตฉามิ หลวงพ่อฤาษีลิงดำพระราชพรหมยานตอบปัญหาธรรม ผู้ถามเวลาท่องคาถาสัมปจิตฉามิท่องไปไม่เกินสิบครั้งมีความรู้สึกว่าเงียบหายไปทุกที เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ทำใหม่ก็ปรากฏว่าเป็นอย่างนี้อีก ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรและจะแก้ไขอย่างไรดีเจ้าคะ หลวงพ่อตอบ เป็นเพราะมันเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องแก้ไขอย่างไร ก็ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะจิตเข้าถึงฌานที่สองขึ้นไป ตอนที่ภาวนาอยู่จิตอยู่ที่ฌานหนึ่ง พอจิตเข้าถึงฌานที่สองก็ตัดภาวนาอันนี้ดีมากนะไม่ใช่เลวเก่ง คนนี้ต้องถือว่าเก่งมากเข้าถึงฌานสองตัวไม่ภาวนาคือฌานสอง สาม สี่นี่ไม่ภาวนา ให้มันตัดเองนะ เราอย่าไปช่วยตัด เข้าอย่างนี้ดีมากปล่อยตามนั้นนะ ทำจิตเป็นฌานไม่ช้าจะเป็นผลในที่สุด อย่างไงจะไปวัดท่าซุงไม่ต้องใช้รถก็ได้ถ้าถึงที่สุด ผู้ถามไปได้หรือครับ หลวงพ่อตอบได้แน่อันนี้ตรงเป๋ง ผู้ถามแม้ถ้าตอนนี้ก็ดีน้ำมงน้ำมันแพงแป๊บเดียวถึง หลวงพ่อตอบ ถ้าถึงขั้นนั้นอภิญญาเข้าทั้งหมด ถือว่าเป็นคาถาอภิญญาของท่าน ถ้าทำถึงจุดปลายทางนะ คืออภิญญาห้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเป็นอภิญญาหก นี่ท่านมาแนะนำให้ อย่างพวกเราเคยผ่านมาแล้วเป็นของสำหรับคนที่ได้มาแล้วจึงจะมีผล คนที่ทำไปเรื่อยๆตามนั้นน่ะ แล้วอย่าอยากนึกได้อภิญญานะ ตัวฟุ้งซ่านน่ะ นึกเอ๊ะ กูจะเหาะละวะ กูจะเหาะละวะ เลยอดเหาะเลย ผู้ถาม เกิดเหาะไปวัดท่าซุงได้แต่กลับไม่ได้ล่ะครับ หลวงพ่อตอบ ถ้าเหาะนี่ต้องไปได้มาได้ไม่ใช่ปีติถ้าอุเพงคาปิติลอยไปที่ใดที่หนึ่งปีติเคลื่อนมาไม่ได้แต่อันนี้มันบังคับได้เลยตามใจชอบ ดีไม่ดีไปโลกอังคารพระศุกร์พระเสาร์แข่งกับฝรั่ง ฝรั่งลงทุนมากเราไม่ต้องลงทุนเลย บางครั้งเผลอไม่ทันจุดธูปแป๊บเดียวถึง ผู้ถาม ข้างในไปหรือข้างนอกไป หรือไปทั้งข้างในข้างนอกครับ หลวงพ่อตอบ อันนี้ไปได้หมด ขี้เคอไปหมด ตัวนี้อภิญญาใหญ่ นี่คาถาอภิญญาใหญ่นะ สำหรับคนที่ได้มาในชาติก่อน อภิญญาใหญ่ ถ้าหากคนที่ไม่ได้มาในชาติก่อน ต้องเริ่มต้นด้วยกสิณสิบ อันนี้สำหรับคนที่เคยได้มาแล้วนะ ใครอยากเหาะได้ ก็หมั่นท่องเข้าไว้นะ นอกจากผลทางด้านอภิญญาแล้ว ในด้านการป้องกันไสยศาสตร์ก็มีผลมาก มิหนำซ้ำ ยังย้อนกลับสู่ผู้กระทำเสียอีก เรื่อง นะโมตัสสะ เป็นพุทธานุสติ โอวาท หลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยาน นะโมจริงๆน่ะ เขากล่าวคำเคารพพระพุทธเจ้านะ อย่าว่านะโมตามประเพณี เพียงแค่นะโมบทเดียว ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาว่าไปด้วยความตั้งใจจริง แสดงว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริง เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน คำว่าพุทธานุสติกรรมฐานนี่ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่เคารพนับถือในพระพุทธศาสนา เราทำกันแล้วเป็นปกติคือ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ถ้าเวลาว่าจริงๆ ว่าด้วยความตั้งใจ เคารพนายพระพุทธเจ้าอย่างนี้ทุกครั้ง เวลาที่ท่านตาย ท่านจะไปอบายภูมิไม่ได้เลย ข้อนี้ยังไม่อธิบาย ถ้าอธิบายวันนี้ยังไม่จบ บทที่สอง อิติปิโสภควา อิติปิโสบทต้น เป็นการสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า ก็แสดงว่าเป็นการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าอีกนั่นแหละ บทที่สาม สวากขาโต เป็นการสรรเสริญคุณของพระธรรม บทที่สี่ สุปฏิปันโน เป็นการสรรเสริญคุณของพระอริยสงฆ์ บทอิติปิโสนี้ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาบูชาพระ ท่านตั้งใจว่าด้วยความเคารพ รวมความว่าทั้งสองบทนี้บวกด้วย นะโมตัสสะก็ดี อิติปิโสก็ดี ทุกคนเวลาบูชาพระ ว่าด้วยความเคารพ ว่าด้วยความจริงใจ อย่างนี้ถือว่าเป็นผู้มั่นคงในพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติกรรมฐาน ครบถ้วนบริบูรณ์ ถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนหนึ่งของพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี มีธรรมะกับท่านพุทธบริษัทแล้ว เพราะว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี มีความเคารพในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม และพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ หากบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาสวดมนต์ไหว้พระที่บ้าน ถ้าสวดมนต์อื่นไม่ได้ไม่เป็นไร ขอให้ว่าสองบทนี้ได้ก็แล้วกัน คือ หนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าอย่างนี้ได้ด้วยความเต็มใจ ว่าด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า ในใจก็นึกว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมนมัสการ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น อย่างนี้ความจริงพอแล้ว พุทธานุสติกรรมฐาน แล้วต่อมา เวลาสวดอิติปิโส ให้สวดด้วยความเต็มใจและตั้งใจจริง บทแรก น้อมใจเคารพพระพุทธเจ้า บทที่สอง น้อมใจเคารพพระธรรม บทที่สาม น้อมใจเคารพพระอริยสงฆ์ อย่างนี้ถือว่าเป็นผู้เข้าถึงพระไตรสรณคม แน่นอน ตายแล้วไปนรกไม่ได้